แต่ไอ้ข้างนี้มันใช้ไม่ได้ไง
ก็เลยคิดตั้งใจบวช
อะไรมันอาจจะดีขึ้น
เออ
โรคเวรโรคกรรมไง
เออโอ้โหทำอะไรไว้ช่วงสมัยเรียนบ้างไหมคิดบ้างไหม
คิดดิ
เหรอ
เคยโดนทีโดนบูไล่ยิง
ที่ไหน
ที่เสาวรีอ่ะ
เขาบอกผมเหยินเนี่ยผมยาวๆบ๊อบหมด
หมดเลย
เออ
มันพลาดด้วยแหละ
เออถ้าวันนั้นเป็นเหยิน80อ่ะ
ตาย เมาแพทย์เลยอ่ะตั้ง108ไปอ่ะไอเอมันบอกเฮ้ยมันต้องเก็บของเจอแน่ๆเจอจริงๆอ่ะ
เหรอ อ๋อคือต้องซ่อนของเอบอกไม่ต้อง
ไม่ต้องซ่อนมึงเจอแน่มันเดินมาพอดีเลย
อืมแต่ทางเขาบอกว่าทางเขาว่าพลาดเขาเก็บของแล้ว
เข้าไปขวดเลย พลาดอะไรกูเห็นปืนสองหาวบอก
เหรอ
ข้างซ้ายมันใช้ไม่ได้ไง
โอ้แล้วเป็นคนถนัดซ้ายด้วยแล้วตอนนี้ได้ทำงานอยู่ไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลย
ว่าง ทำไปมันก็จะโดนเขาไล่ออกอยู่ดีอะที่ร่างกายเราไม่ได้นิ่งไม่พร้อมไง
อืม
ก่อสร้างปีนทั้งร้านก็ไม่ได้เนี่ย
สวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่ที่วปอพิเศษซอย11เอามาหาเพื่อนผมคนหนึ่งสมัยเรียนก็มารวมตัวกันที่นี่บ่อยมากๆ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นอู่รถเมล์สาย80กไก่นะครับ อยู่ตรงนี้เลย อ้าวสวัสดีพี่วัด ไหนมาไหน
หามึงไง
ฮะ
มาหามึงอ่ะ
เฮ้ยเดินไปที่บ้านดิที่บ้านเนี่ยครับ โหแค่เมื่อก่อนตรงนี้เป็นอู่รถเมล์
นู่น
ตรงไหน ไม่ใช่ตรงนี้หรอวะ
ไม่ใช่ นี่ทำไม
เมื่อก่อนนะตอนบ้านมึงอ่ะอู่80กอ่ะ
นู่นตรงนู้น
เหรอ ไม่ใช่ตรงนี้หรอวะกูนึกว่าอยู่หัวมุมหน้าบ้านมึงอะเนี่ยมาซื้อบ้านโอ้โหนี่อยู่ตั้งมานานแล้วฮะเป็นคนพื้นที่มาตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย
30 ปีแล้วอ่ะตั้งแต่ม.3 อ่ะ
อยู่ที่นี่ตั้งแต่ม.3 เลย แต่ที่จริงเป็นคนที่ไหนนะคนพื้นที่ที่ไหน
คนทุกที่
คนทุกที่เป็นคนบ้านตั้งสาว
ก็คนกระทุ่มแบนนั่นแหละจริงๆมันอยู่ข้างนอกไงอยู่ไกลโต้งอ่ะหมู่บ้านพระแก้วเขาเรียกหมู่บ้านพระแก้ว
อ๋อ
แถวซอยวิรุณอ่ะ
อ๋อ
บ้านยายโต้งอ่ะที่มึงกระโดดหนีผีกันอ่ะ
อืม <laughs>
กาบิลลี่ อาบิลลี่อ่ะ
ใครแล้วไปทำอะไรใครเขาว่าถึงจะต้องกระโดด ฮะ <laughs> เอ้ยโอ้โหบรรยากาศพอมาถึงแล้วแบบ วัด
ฮะ
คิดถึงเลยว่ะเมื่อก่อนชอบมานั่งรวมตัวเนี้ยมีรูปหนึ่งอะรวมตัวกันตรงเนี้ย
โต๊ะตรงนี้โต๊ะกลมอ่ะนะ
เออแล้วก็นั่งถ่ายรูปกันตรงเนี้ยนั่งแดกเหล้ากันตรงนี้โอ้ดูธงเลย หลุดลุ่ยเลยหมู
กรอบมาแล้วอย่าดึงหลุดเลยเนี่ย
รู้เลยบ้านเด็กอินเนี่ยโอ้อยู่มา30 ปีแล้วตอนนี้ก็ทำถนนขึ้นมาสูงขึ้นมาหน่อยยังไง
แม่งท่วมเข้ามา
เราเป็นก่อสร้างเก่าเราทำไมไม่ทำเองอ่ะ
ไม่มีตังค์ ต้องซื้อมันต้องมีตังค์เลย
เฮียนั่งก่อนดีกว่า บอกเลย วันนี้ไม่มีเหล้า หนู
น้ำแดง
<laughs> ของกูอันนี้
นมเย็น
นี่ของกู อ่ะสวัสดีครับพี่หมู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เหยิน
เหมือนครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างวะสุขภาพ
เหมือนเดิมว่ะ
เออก็คือข้างซ้ายมันเหมือนกับมีปัญหาหน่อยๆ
เออข้างซ้ายมันใช้ไม่ได้ไง
โอ้แล้วเป็นคนถนัดซ้ายด้วยโอ้ยเฮ้ยเอ้ยเลยแต่อายุเราแม่งก็นะหมูอายุเราแม่งก็ไม่ใช่น้อยแล้ว
เออ
ปีหน้า50แล้ว
ไอ้วัน50แล้ว
มา 50
50 แล้ว
ไอ้วัน17ป่ะ
อืม
โอ้โห
ปีขาน
ปีขานก็สุขภาพร่างกายตอนนี้เป็นแค่ตรงแขนหรือขาด้วย
แขนอย่างเดียว
แขนอย่างเดียว
เออข้างซ้ายอ่ะ
เหรอมันเหมือนขยับอะไรเราต้องฝึกอย่างนี้ทุกวันหรอวะ
ไม่ค่อยฝึกว่ะ
เออ
อืมไม่ค่อยนี่เลยมันต้องไอ้กายภาพบำบัดไง
ใช่เราต้องขยับเหมือนเรื่อยๆอ่ะตอนนี้ได้ทำงานอยู่ไหม
อืม เออ ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลย
เออว่าง
โอ้ยเฮียเออ แล้วมีแผนอะไรต่อไปบ้างไหม
กูว่าจะบวชว่ะ
เหรอ
อืม
โอ้โหดีว่ะเฮ้ยดีจริงๆนะ
คิดว่านะคิดว่าจะบวช
ปีไหน
ปีนี้แหละ
ปีนี้เลย
เออทำไปมันก็จะโดนเขาไล่ออกอยู่ดีอะที่ร่างกายเราไม่ได้นิ่งไม่พร้อมไง
อืม
ก่อสร้างปีนทั้งร้านปีนทั้งร้านก็ไม่ได้เนี่ย
เพราะตอนก่อนที่จะเหมือนร่างกายจะมีปัญหาเนี่ยวัดเหยินเนี่ยก็คือมึงทำเป็นโฟร์แมนมาก่อน
อืม
ก็ลุย เหนือจันใต้เลย
เออก็ไปหมดแหละทุกไอ้ก็เป็นพนักงานบริษัทไงเขาจะไปไหนก็ไปตามสายงานนั่นแหละ
อ๋อ
ตึกสูงตึกสูงโรงงานทำได้หมดอ่ะ
อ๋อใช่แต่ตอนนี้พอจะถ้ากลับไปทำมันก็ไม่ไหวแล้ว
อืม
เพราะยิ่งบอกทำงานก็ต้องถนัดซ้ายด้วย
ถนัดซ้ายกูถนัดขวาไง
เออ
เขียนเขียนก็ยังเขียนได้
เขียนได้
เออแต่ไอ้ข้างนี้มันใช้ไม่ได้ไง
อืม <coughs> ก็เลยคิดตั้งใจบวช
อืมอะไรมันก็มันอาจจะดีขึ้น
กิว เออ
โรคเวรโรคกรรมไง
เออโอ้โหทำอะไรไว้ช่วงสมัยเรียนบ้างไหมคิดบ้างไหม
คิดดิ
เหรอ เอออ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน <coughs> เดี๋ยวคุยเรื่องพี่หมูว่าเป็นไงบ้างสุขภาพมึง
ก็เมื่อกี้ก่อน หลังมาก็ปวดท้องขึ้นมาอีกน่าจะกินของที่สำแดงเข้าไป
แค่เนี้ย
แค่นี้เนี่ยมันจะรู้เลยถ้าของที่สำแดงหรือว่าของเสียของนั่นกินเข้าไปจะปวดท้องทันทีเลย
ไม่ใช่ร่างสมมติร่างกายโขครับดูวัดแม่งเป็นอายุขนาดนี้มันต้องมีอะไรร่างกายเป็นอะไรไว้มั่งข้างในมีอะไรบ้างไหม
มือไม่ได้ตรวจ ไม่กล้าไปตรวจกลัวเจอเยอะ
เออ ไอ้เหี้ยก็กลัวกันหมดแหละนี่ทำราชการนะทำ
ลูกจ้างราชการ
เอออีก10 ปีก็เกษียณแล้ว
เกษียณนี่ได้ปะวะ
ได้100 200มั้ง ใช่ไหม
ตอนนี้ได้เดือนละ4,000
อ๋อ
เขาไม่ให้เงินก้อนแล้วเขาจะแบ่งจ่ายให้เป็นเดือน
ก็ดีนะ
โอ้โหเก็บไว้ทุกเม็ดเลยเนี่ยอินทระเนี่ยทำไมมันฝังอะไรขนาดนั้น
มันก็ มันเป็นโรงเรียนที่สอนให้เราสู้คนไง
แต่ก็จริงโรงเรียนนี้แม่งก็สอนให้แบบเจอใครแล้วก็ต้องเหมือนกับ
รู้ทันคนอ่ะ
เออเพราะแต่ละคนแม่งก็ไอสัตว์ถ้าไม่ทันเหลี่ยมเยอะกันเหลือเกิน <laughs> เพื่อนเพื่อนฝูงนี่เหลี่ยมเยอะเหลือเกินไอสัตว์เฮีย <coughs> อ่ะพูดถึงสุขภาพกูก็จะไปผ่าตัดคออยู่เหมือนกันก็น่าจะพฤษภาเร็วๆเนี่ยแล้วก็กาผ่าเสร็จถ้าไม่ปลอดภัยยังไงกูตั้งใจจะบวชเหมือนกัน
เออดีดีดี
แล้วพูดถึงย้อนกลับไปตอนสมัยเรียนเนี่ยเคยไปทำร้ายใครมือใครบ้างไหม
จำไม่ได้ว่ะเยอะว่ะ
ใช่
เออ มันก็มีบ้างอะแหละไอ้เวรกรรมอ่ะ
อืม
เนี่ยมันจะตามกลับมาไปตามคิวมา
อืม
ช่วงที่แบบอ่ะอาจจะช่วงฟัน
อืม
เราไม่รู้หรอกพอฟันเสร็จก็
อืม
ชิ่งแล้ว
อืมก็เป็นอย่างนั้นแหละ
กูก็ว่าอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เออก็อาจจะช่วงบวชอาจจะอธิษฐาน
แล้วก็แผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรไป
เจ้ากรรมนายเวร
อาจจะยกโทษให้
อืม
อืม ทุกคนอ่ะมันก็แค้นใครโดนมาบางทีเขาก็เจ็บยังแขนเขาอะไรเงี้ยแหละเพราะกูก็รู้ประวัติเหยินนี่ก็ทำ เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้เหยินไม่ได้แล้ว
หล่อแล้ว
รอ
<laughs> แม่งร่วงหมดแล้ว
แต่ส่วนใหญ่กูก็ติดปากชื่อวัดอ่ะแต่ว่าฉายาคือวัดเหยิน แต่พอมาตรงนี้จะนึกถึงเพื่อนๆอีกเอเวตานอินนิดหน่อย
มีหน่อยต่อใช้หนี้
นิดหน่อยต่อยใช้นี่แล้วก็นิ้งโหน่งตอนนี้3คนเนี่ยไปหมดแล้วนะ
โหงอยู่
นิ้ง <laughs> ทิดเก๋อีกไปหมดแล้ว4คนเนี่ยไปหมดแล้วจริงนะนิ้งโหน่งก็ไปแล้ว
ฟิตเก๋ด้วย
ขอไว้อะไรด้วย
ไปไหนวะ
เออ
ไปไหนก็ไม่รู้
ไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยอินดี้จัด
หายไปเลย
<laughs>
อินดี้ผมมาบ้านเพื่อนมันก็คิดถึงนะบรรยากาศเก่าๆเลยเพราะบ้านวัดนี่วินเทจมาก
อืม
ยังเก็บไว้สภาพเดิมเลย
ไม่มีตังค์ซ่อมไง
<laughs> ไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยวขึ้นเลขที่บัญชีเพื่อนฝูงไว้ถ้าเกิดยังไงตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานก็ยังไงเดี๋ยวขึ้นเลขบัญชีไปให้แล้วกัน
เออโอเค
เดี๋ยวกูโอนประเดิมไปก่อนแล้วกัน
ขอบใจมากหลัง
โอนประเดิมเพื่อนฝูงไปนิดหน่อยเห็นในรูปอ่ะโอ้โหชอบไปงานคอนเสิร์ตเนี่ยตอนสมัยเรียนนี่
อืม อืมก็ไปกับเพื่อนนั่นแหละ
มีเรื่องไหม
มันก็มีทุกคอนเสิร์ตแหละ <laughs> เหี้ยอินอ่ะ
<laughs>
<laughs> เอาตัวรอดให้ได้อ่ะ
เคยเกมไหม
ฮะ
เคยเกม
ไม่เคยว่ะแต่เคยโดนทีโดนบูไล่ยิง
ที่ไหน
ที่เสาวรีอ่ะ
อ๋อ
งานอะไรจำไม่ได้แล้วไก่เกเรนี่แหละตกสะพานลงสะพานลอยเลย
เหรอ
เออไม่เมื่อด้วยกระเด็นไปหมด
<laughs> ตกสะพานลอยเลยเหรอ
เออสะพานลอยลงทีเพิ่นน่ะจำได้
อืม
หนีขึ้นแฟลตขึ้นอพาร์ตเมนต์กับไอ้เกเรไอ้อ๋องอ่ะ
เออ
ไม่รู้ไอ้อ๋องจำได้ไหมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะวิ่งทำไมนะถิ่นเรา
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาสองคันรถ <laughs>
<laughs> เฮ้ยเป็นไงเราอินไอ้เหี้ยต้องสู้เลยวะ
สู้ไม่ไหวว่ะ ปืนอ่ะ
วิ่งเลย
เออเรื่องดิ
แล้วแบบช่วงจังหวะเหมือนสมัยเราเด็กๆพอสตาร์ทบางทีก็มีล้มบ้างก็หัว
เออใช่ประมาณนั้นขึ้นไม่รู้ขึ้นสะพานลอยทำไม <laughs> ไม่ขึ้นที่สูง
แต่ที่เข้าซอย
เออมันต้องข้ามถนนข้ามถนนเลยจะขึ้นสะพานลอย
จะขึ้นทำไม
เออขึ้นทำไมเฮียลงแม่งเขาแบบม้วนเลยนะ
ใคร พอตอนลงแล้วสะดุด ลงเร็วเลย
ลงเร็วมงมีกระจายหมด
งานนั้นเหมือนจะไปด้วยมั้งไอ้พงไปกับไอ้พงครั้งแรกเลยวิ่งตายพงอย่างเดียวเลยเขากลัวหลงอะ
งานอะไรไม่รู้แล้วงาน
ถ้าหลงนี่ร้องไห้เลยนะ
อะไรสาวรี
เสาลีเราเห็นแล้วโหโหนว่ารถเอเลยสองคันอะ
เออสองคันนั่นเอียดเลยอ่ะฟ้าเลยอ่ะ
วิ่งนี่วิ่งไปเจอสพนด้วยนะแล้ววิ่งสวนสพนเข้าไปเลยสพน รอเลิกออกมาพอดี
สมัยก่อนพูดแล้วเห็นก็บอกกระทุ่มแบนไปเสาวรีเนี่ยกลัวหลงกัน
อืม
จริงไหม
จริงดิบ้านนอกอ่ะ
จริง ถ้าหลงนี่ร้องไห้เป็นเด็กเลยนะ
เฮียพูดไม่อายเลย
กลับยังไงทางก็ไม่มี
ก็ต้อง ต้องแบบไอ้ต๋องมันเด็กกรุงเทพใช่ปะรุ่นพี่อ่ะเออ
ใช่เหรอ
ไอ้ต๋องเฮ้ย
มึงอย่าทิ้งกู
อย่าทิ้งกูนะเว้ย
ประธานต๋องเลยนะ
เออ
เออเฮียประธานต๋องนี่ดูกรุงเทพสุดแล้วเหรอเนี่ย ไอ้เฮีย แต่เสาวรีมันถิ่นเรากลัวอะไรวะ
สองคันรถอะนะ กูเห็นไม่มีใครเลยก็อินอ่ะ
เออ
นั่งเงียบเลย
ไปไหนมาก็ไม่รู้
เออ ไม่บู๊เลยอ่ะ
ไอ้
เฮ้ย แล้วหนีไม่ได้นะหนีต้องขึ้นสะพานลอยอย่างเดียวอ่ะ เข้าซอยหลงแน่
เออ
แต่วันนั้นกระจายเลยนะแต่ว่าแตกมารวมมันอีกทีได้ไงไม่รู้นะ
เออ
นี่มารู้ว่าพงวิ่งตายพงอย่างเดียวเลย
ก็โทรเรียกกันไหม
ไม่มีโทรศัพท์สมัยก่อนมีโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์
แผกลิง ไอ้พง
ไม่มีแผกนี้ก็ยังไม่มา
ไอ้พงพกแผกลิง
เออผมเขาไปเลย
ไอ้เหี้ยแบบใช้จังหวะออกมาทุกครั้งอะพอมันแตกแล้วก็ต้องค่อยๆย่องออกมาเฮ้ยมันไปกันยังวะถ้าเจอใครแบบลกๆเหมือนเราเลย
หัวสำคัญหัวสำคัญที่แบบซ่อนหมดเลยนะ
สัญลักษณ์อินเนี่ยสัญลักษณ์อินนี่ปิดหมดเลย โอ้ แล้วเสาวรีเห็นว่าตอนวะ จำไอ้เหยินอีกคนได้ไหม
จำได้
เหยินที่โดนบ
เออู
วิ่งลงมาตรงเสา
เหยิน 39นะ
เหยิน 39 อันนี้เหยิน 80อันนั้นเหยินก็โดนเหมือนกับไม่ทันนะที่บอกว่าโดนลุมตรงเสาวรีอ่ะ
ก็อยู่ห้องเดียวกับเราอ่ะ อืม ตอนนั้นเรา
ปีหนึ่ง
เราปีหนึ่ง
เขาบอกผมเหยินเนี่ยผมยาวๆบ๊อบๆหมด
เออ หมดเลย
เออ
มันพลาดด้วยแหละ
ถ้าวันนั้นเป็นเหยิน80อ่ะ
ตาย
ตาย แม่งแทงยับเลยอ่ะ
ไปไหน ไปไหนก็ไปไม่ถูก
เลยเหลือเหยินเดียวเลย
กองบนรถเมล์อ่ะ
โอ้แต่ก็โดนตรงเขาบอกว่าอยู่ที่เสาลีเหมือนกัน
อืม
นั่นขนาดเขารู้ทางนะ
อืม
โหแล้วพวก80 82เนี่ยพวกฝั่งธนแม่งเบอเบอไว้ใบด้วย ไม่ค่อยรู้ทางไอ้เหี้ยวิ่งก็ไม่กล้าวิ่ง บางทีเจอ เอแอดบางทีก็เขาดูดบุหรี่ได้เราก็ไม่กล้าดูนะบางทีก็เขินๆไอ้สัส
ต้องไปดูห้องน้ำอ่ะ
มันบอกเฮ้ย80ไอ้พวก39บอกเฮ้ยดูได้นั่นเหรอวะ
ต้องตามเขาเนี่ย
ไอ้เหี้ยโอ้โหก็เป็นเรื่องละอะ
เฮ้ย ยุคนั้นดูดได้หมดแหละ
ดู
ของแอร์มันไม่มีเออ
เหรอ
เออเขายังไม่ห้ามยังไม่ห้าม
จำไม่ได้เหรอ
ไม่ห้ามกูเห็นมันดูดควันขโมงหมดอ่ะ
โอ้ KFC นะ
เออ
ไม่บางที่ KFC ก็มีไม่เหรอไอ้ตรงนั้นมัน A แอดอะดูได้เหรอวะ
ดูดได้กูเห็นมันก็ดูดกันหมดเลยแหละ
เมื่อก่อนไม่มีกฎหมาย
อืม
เออไม่มีกฎหมายอะ
ยังไม่มีกฎหมายนี่ไง
ดูที่ไหนก็ได้ไง
เออ
ไปรถมงไปรถเมล์ดูได้หมด
โอ้ได้บนรถเมล์ยังดูดเลย
เออ
แต่เขาบนรถเมล์เขาห้ามดูดหน่อยนึงแต่เราก็ยังดู
ดูกันไม่มี
ดู
ใครกล้าด่าไง
เหล้ายังแดกเลย
เออไอเรื่องเหล้าเรื่องอะไรพวกนี้มัน
เออ
กินกันแบบนั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วที่เสาลีมีอะไรอีกไหมมีอะไรตื่นเต้นอีกไหมอีกสักนิดนะ
ไม่น่ามีว่ะก็นั่นแหละก็ตื่นเต้น
ดีที่สุดแล้ว
งวดเดียวแหละตื่นเต้นสุดๆแหละ
เฮ้ยแล้วใครเล่าวะ
ขึ้นไปชั้นสี่อ่ะไปดูไปไกลออกอ่ะขึ้นไปอ่ะไปหลบอ่ะ
เออที่เอกแม่กองเล่าอ่ะที่บอกว่ากลับจากเจ็ดสีกันมีพวก80มาแล้วพอมาถึงที่เอกแม่กองเคยเล่าอ่ะ
ก็มีงานนั่นแหละงานไข่ป้างอย่างเดียวแหละ
อ๋อเขาไปแค่ป้างมาด้วยเหรอ
อืมไปไข่ป้างไงเอไงตอนนั้นฝึกงานอยู่ไงไปกับพงเอแล้วก็อะไรวะ
อยู่ปีสามมาเลย
เออปีสาม
ใช่ที่งานที่พงฟันกระบางก็ป่ะ
เออนั่นแหละอยู่ด้วยแหละโหแม่ง
ฟันกระบางชื่อเนี่ย กูก็ไปกูตามมาที่หลัง
ตะจะเลยเห็นน่ะพงฟันไว้พงเออมีดมันยาวไง
ปะทูนะ เออ
อืมไอ้นั่นมันชักปืนมามันบอกปืนมันกลัวไอ้พงแดกเอาขาวด้วยนะ
<laughs>
<laughs> เมาแฟดเลยอ่ะนั่งร้อยไอ้นั่ง108ไปอ่ะไอเอมันบอกเฮ้ยมันต้องเก็บของเจอแน่ๆเจอจริงๆอ่ะ
เหรอ อ๋อคือต้องซ่อนของเอบอกไม่ต้อง
อืม ไม่ต้องซ่อนมึงเจอแน่มันเดินมาพอดีเลย
อืม
เออเข้าไปขวดเลย
แต่ทางเขาบอกว่าทางเขาว่าพลาดเขาเก็บของแล้ว
อืมพลาดอะไรกูเห็นปืนสองหาวบอก <laughs> มันแถก28ไง
เหรอ <laughs> เอาเราไม่แตกเหรอวะ
มีแต่ดีกรีช่วยได้
เออ28 ดีกรีช่วยได้เออ
เหรอ 28สู้ปืนเลยเหรอ
<laughs> ไม่โหแล้วแบบเที่ยงเลยอ่ะ แล้วแบบสนุก
อืม
อืม
ได้นี่ไอ้เหี้ย
เออ
ได้ก็สนุกดิไอ้สัตว์ลองโดนเด้
พอแตกแล้วกูไม่พอมันเสียวเลยอ่ะ <laughs> ไปนั่งนั่ง
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก็
นั่งกินอันนี้เลยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
เฮ้ย อ่ะโอเคก็ประมาณนี้เรื่องเล่าสนุกสนุกพี่วัดใหญ่ก็ไป search หาดูได้ก็มีเล่ามาตอนนั้นนะตอนนั้นมืดๆนั่งกินเหล้ากันโอเคขอบคุณครับวัดเหยิน
ขอบใจมาก
สวัสดีครับขอบคุณครับพี่หมู กลับไปส่งกูด้วย ขอบคุณครับ